กรินนะครับเบอร์ห้าครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รู้ว่าปีหม้อเป็นใคร มาจากไหนยังไง เดี๋ยวก็คอยฟังจากปีโมดนะครับนี่ครับปีโมดครับเรา ป่าปีโมดมาแล้วนี่อ่ะ
ก็ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกคนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลังจากเลือกตั้งคราวที่แล้ว ผมก็มาเดินที่ตลาดแห่งนี้แหละ ก็มาอยู่ หลายครั้งอยู่เหมือนครับแต่ก็ได้ข้าวมาเจอ กับข้าวกับได้เห็นความชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง ตลาดไสในการดิดแห่งนี้ ผมก็มีความประทับใจประทับใจก็เป็นกันเองพี่น้องครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราได้เห็นก็คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง มันไม่คงที่เส้นทางก็เหมือนกันมันก็ไม่เหมือนเดิม ชีวิตคนเราก็เหมือนกันก็ไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือความถูกต้องพี่น้องกติกาของสังคม ของบ้านเมืองที่จะเราอยู่รวมกัน มันต้องเหมือนเดิมมันต้องความเป็นธรรมมันต้องมีในสังคมพี่น้องครับ สิ่งที่ผ่านมาเราได้เห็นไล่เรื่อง ไล่ราวในประเทศของเรา นะครับ สิ่งที่มันบิดเบี้ยวไว้หมดกับกระบวนการยุติธรรมก็เช่นกัน กระบวนการทางการเมืองก็เช่นกันพี่น้องครับ โดยเฉพาะการเมืองพี่น้องจะเห็นว่าบางครั้งพวกมากก็ลักไป สิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็บอกลูกตาปากมูไปบ้างบางคนก็รับตาข้างไปบ้างก็ไม่เห็นอ่ะ แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำลายกระบวนการยุติธรรมสังคมไทยพี่น้องครับก่อนอื่นที่ผมจะ เรียนกับพี่น้องชาว ตลาดแห่งนี้นะครับพี่น้องครับขอไล่ลงไม้พี่น้องเป็นคนยังไง ก็ต้องข้อเอ่ยชื่อว่าที่ผ่านมาประวัติผมเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาพี่น้องครับผมก็ได้ลงผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ผมได้มาสองหมื่นสองร้อยสิบเก้าคะแนน ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ให้โอกาสผมทุกคะแนนเสียง อดีตผมมันก็เป็นนักกิจกรรมเก่าของรามคำแหงเป็นอดีตประธานชมรมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนการมีส่วนร่วมของประชาชน และก็เป็นเลขานุการ การสื่อสารมวลชนสภาผู้แทนราษฎรก็ถือว่าผมมีประสบการณ์ทางการเมือง ที่ตั้งใจมาอาสามาเป็นผู้แทนราษฎรคือเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องต่อไปภายภาคหน้า พี่น้องครับ โยนมาถึงเดี๋ยวผมเหตุใดเดี๋ยวผมจึงสนับสนุนปีหม้อหมดสั่ง ว่าเหมาะสมที่สุดได้เป็นนายกอบจจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะอะไรรู้ไหมครับ พี่หมอมาหาผมหลายครั้งในฐานะที่ผมเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล ผมก็ถามแล้วว่าพี่หมอแน่ใจเหรอเป็นหมอดีๆอยู่แล้วอ่ะ เออจะลาออกไปทำไรอ่ะ มาเป็นนายกอบจ รับราชการระดับเก้าไปแล้ววันนี้พี่น้องรู้ไหมอ่ะ ระดับเก้าเทียบเท่ารองอธิบดี ต่อไปก็เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงต่อไปพี่น้องเห็นไหม แกก็บอกว่าหนองหมดเออบ้านเรานี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่บ้านมาวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งงบประมาณ ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้ลงทุนกับไร่ม้าทุกวันนี้เราลงทุนกับสิ่งถนนหนทางแต่ว่าการที่เราจ่ายถนนหนทางเราก็จ่ายไปก็ได้ประมาณสามปีสองปีมั้งเดี๋ยวก็เป็นลุ่มเป็นบ่อ อย่าให้ผม อย่าให้ผมลาวโต้ไปแล้วว่าปล่อยเลย เพราะเราทำไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนี่ยบ้านเมืองเราก็สู้ลู่สู้กันจนทุกวันเนี่ยเราก็ไม่ได้รับการแก้ไข พอการเมืองใหญ่ก็ ไม่รู้ใครได้กินเยื่อไปแล้วมั้ง ถ้ากินเยื่อไปแล้วก็ไม่พลื้อพี่น้องครับมันก็คงมีมาพี่น้องก็กินไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆถ้าใครที่กินเยื่อแล้วรับไป ถ้าถูห้าฟังนู่นทีฟังนี่ทีก็ได้บอกว่าเท่านี้ห้าเยื่อมาเท่านั้นไอ้น้อยเลย ถ้าเมื่อทุกวันนี้เราได้